สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พระจันทร์สวยงาม ท้องฟ้าเริ่มสว่าง ตอนเช้าๆนะคะ เราจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องนะ กำลังฟ้าท้องฟ้ากำลังจะสว่างแล้วนะคะ FC ฟ้ากำลังจะสว่างแล้ว ฟ้ากำลังจะสว่าง นี่มันเป็นเสียงธรรมชาติ ยามเช้านะคะ FC ท้องฟ้าสว่างแล้วนะคะ FC แต่ว่ายังมืดๆอยู่นะคะตอนนี้ เช้าแล้วนะคะ FC โอ้โห ที่ปลูกต้นลูซี่หญ้าลูซี่นะคะ นะตอนนี้บ่าวมืดก็ไถเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้เขาหว่านเมล็ดหรือยังเนาะหว่านแล้วเนาะนะคะ เป็นหญ้าลูซี่นะคะ เพราะว่าป้าจะปลูกหญ้าไว้ให้กับน้องบุญเหลือบุญรอดนะคะ คุณแม่บุญเหลือ <laughs> นะคะ แม่บุญเหลือบุญรอดนะคะนี่นะคะ แปลงปลูกหญ้าลูซี่นะ ไว้ให้กับบุญเหลือบุญรอดนะคะ ยามหน้าแล้งตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วท้องฟ้า อ๋อ เมื่อวานเพิ่นก็ไปหาแกลบนะคะ มาแกลบมาโรยนะคะ ให้น้องวัวได้นอนเนาะนะคะ นี่ค่ะนะให้น้องวัวได้นอน เพราะว่ามันจะได้แห้งนะคะ แล้วก็เวลาตักมูลนะคะ มันก็จะแห้งด้วยนะคะ มูลวัวนะคะ เพราะว่าเราเก็บไว้ทำปุ๋ยเนาะนะคะ เป็นไงบุญเหลือบุญรอด โอ้นะเมื่อวานแม่บุญเหลือก็ได้ ผสมพันธุ์เนาะนะคะ นะ ผสมพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเพราะว่ากรมปศุสัตว์ มาบริการถึงที่เลย นะคะเมื่อวานนี้ แล้วก็ป้าแตนก็ได้เลือกนะคะพันธุ์ ไปแล้วนะคะเมื่อวาน วันนี้นะคะย่าไม่อยู่นะคะ ย่าก็จะฝากงานไว้ให้กับทีมพี่ๆนะคะ พี่แอน นะคะปุ๊นะคะเสือนะคะ จ้ะทีมพี่ๆนะพี่แอนพี่เสือพี่ปุ๊นะคะดูแลนะคะเอแอนก็จะพา ไปตัดหญ้านะ เอแอนก็วันนี้จะพาไปตัดหญ้า ให้บุญเหลือบุญรอดนะ นะตัดหญ้ามาไว้ให้เขากิน นะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้าไปวันนี้ นะบรรยากาศดีตอนเช้านะ เดี๋ยวอีกไม่นานไม่ต้องตัดหญ้าแล้ว เพราะว่ามีหญ้าอยู่ใกล้ๆนี่ นะ เกี่ยวแล้วก็เอามาให้กินเลย เห็นไหม โชคดีขนาดไหนแล้วบุญเหลือบุญรอดนี่ นะคะได้มี ป้านะคะเขาเรียกว่าไถ่ชีวิตมาเนาะนะ มีสวช่วยกันเลี้ยง นะดีมากๆเลยมีผู้ใหญ่ใจดีส่งก้อนเกลือมาให้อีก นะคะดูแลดีมากๆนะคะมีทั้งแกลบนี่ผู้ใหญ่ใจดีก็สั่งแกลบมาให้ นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน นะหลายอย่างเลย นะถือว่ามีบุญมากๆเลยนะเนี่ย นะมีบุญจริงๆเลย ค่ะ นี่นะคะเพาะน่าจะเพาะแล้วมั้งนี่ เราก็ไม่กล้าเดินเข้าไปเนาะเพราะว่า กลัวเพิ่นเพาะนะ เผื่อเพิ่นเพาะไปแล้วนะ คะ นี่ค่ะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะที่ทุ่ง ท้ายทุ่งนะคะ FC เป็นไง เป็นไงบ้าง บุญเหลือบุญรอด เป็นยังไงบ้างเอ่ย นี่ค่ะ พอสว่างปุ๊บไฟหลอดไฟก็เริ่มริบรีริบรี FC ป๊าบ คงจะนอนสบายเนาะเพราะว่ามีแกลบแห้งๆ นะคะ มีแกลบแห้งนี่ มูลเริ่มแห้งแล้วนี่ FC มูลเริ่มแห้งแล้ว นะคะไปใส่ต้นไม้นะถ้ามันแห้งแห้งมากๆก็เอาไปใส่ต้นไม้ นะเป็นปุ๋ยนะคะ จ้ะเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ เรียกว่าได้มูล วัวนะคะไปใส่โอ้ ตอนนี้เริ่มสว่างเริ่มมองเห็นอะไรชัดขึ้น นะคะวันนี้อยู่กับทีมพี่ๆนะวันนี้อยู่กับทีมพี่ๆนะ เดี๋ยวจะไปตัดหญ้ามาให้กินนะ ถ้าฝนไม่ตกก็เดี๋ยวให้เสือเนาะ นะคะ เดี๋ยวให้เสือจูงไปนะเดี๋ยวเราก็พากันไปตัดหญ้ามาไว้สำรองให้เขากินด้วย เนาะอ่ะ นี่นะคะนะ วันนี้ยาชิไม่อยู่นะ วันนี้ยาชิจะไปกับป้าแตนนะ อ่ะเขาฟังรู้เรื่องแล้วเขาฟังรู้เรื่องแล้วเขาบอกโอเคโอเค ท้องฟ้าสว่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไป นะเมื่อวานเขามาตัดหญ้านะที่ ท้ายทุ่งนะคะเห็นไหม ก็จะโล่งเลยนะคะมองเห็นต้นข้าว นะมองเห็นต้นข้าวเลยนะคะเพราะว่าเราได้ตัดหญ้าออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่สวนพี่ยูโรเราก็ ตัดไปด้วยนะคะ FC เพราะว่าจะได้มอง ให้มันสวยงามนะคะ สะอึกซะงั้น FC บรรยากาศยามเช้านะคะ หายใจเข้าเต็มปอด นี่นะคะ FC โอ้สะอึกแต่เช้าเลย นี่ เนี่ยดูท้องฟ้าสวยงามนะคะ ยามเช้าๆนะวันนี้ ยาชีก็จะไปกับป้านะคะไปกับป้าเพราะว่ายาชียังไม่เคยไปนะคะยังไม่เคยไปเนาะวันนี้เมื่อวานยาก็ถามว่าใครจะไป ใครจะไปแอนไปไหมบอกว่าไม่ได้ไปนะแอนก็ อยู่ดูแลงานที่นี่แหละนะคะเพราะว่ายังมีงานอยู่เนาะนะคะก็ดูจุดต่างๆนะคะที่หญ้ามันขึ้นเยอะนะคะก็จะตัดเนาะนะคะจ้ะ แล้วก็ ให้ญาติได้มีโอกาสได้ไปนะได้ไปบ้างไปเห็นนะคะ สว่างแล้วนะคะ สว่างแล้ว นะก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC นะคะไม่ว่าจะเป็น TP เซรั่มสบู่นะคะครีมนะคะเสื้อองค์พ่อปู่นะคะน้ำปลาร้านัวนะคะแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของแห้งนะคะ จากทะเลนะคะก็ฝากด้วยนะคะ FC เนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะ บอกว่าหวานแล้วนะคะเรียบร้อย นะคะต่อไปก็จะได้เกี่ยวหญ้าใกล้ๆแล้ว อันนี้เตรียมตัวแล้วใช่ไหมคะ
เตรียมแล้ว
เตรียมตัวแล้วนะคะ วันนี้ฝากงานทีมพี่ๆบอก
ฝากงานด้วยดูบุญเหลือบุญรอดด้วย
ฝากงานทีมพี่ๆพี่เสือพี่ปุ๊พี่แอนบอก เดี๋ยว
ไม่รู้ป้าที่บ้านไปไหมหรือยังไงไม่ได้
อืม
แก ยังไม่พูดแกไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือไม่ไป
ค่ะ อ๋อจ้ะ ถ้าแกไปก็ไปเป็นเพื่อนย่า ไปเป็นเพื่อนย่า
นิตยาไปด้วย
ฮะ
นิตยาก็จะไป
โอ้งั้นก็มีน้อง นิตยา ไปด้วย น้องนิดก็เป็นเพื่อนย่าได้ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไปตัดหญ้าไปขนมาสักประมาณ5
ไปขนมาก็ได้ขนมาแล้วก็ให้มันอันนี้กินก็ได้
เพราะวันนี้เราใช้เครื่องตัดหญ้าไม่ต้องไปเกี่ยว ตัดแป๊บเดียว
ตัดแล้วก็ขนมาให้มันกินในคอกมันก็ได้แล้วก็เอาน้ำให้มัน
เต็มรถ เต็ม อืม
น้ำก็เอามาจากบ้านย่านั่นแหละเปิดใส่กะละมังให้มันกิน
แมนแล้ว
ไม่ออกกินวันหนึ่งก็ได้มันไม่เป็นไรหรอก
เพราะหญ้าตรงที่นี้มันเยอะอยู่ตัดแป๊บเดียว นี่ค่ะชะอมก็กำลังออกยอดนะคะ
ยังไม่อยู่
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ นะ สวัสดีค่ะ